ไตวาไรตี้
ช่วงคุยกับหมอ Talk with your doctor คุณผู้ชมครับ เรามักจะคุยกันเสมอครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตและโรคประจำตัวเช่นกันนะครับ อย่างเบาหวาน ความดันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไขมันในเส้นเลือดนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับส่งผลกระทบต่อโรคไตนะครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เข้าข่ายนี้ทั้งหมดครับ วันหนึ่งนะครับเขาทราบว่าเขาเป็นโรคประจำตัว และวันนี้ก็ได้ทราบนะครับว่าตัวเองเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโรคครับ ผมขอแนะนำนะครับคุณประวิทย์ชูธรรมและแพทย์หญิงอัมพรสกุลแสงประภาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทราบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปี ห้าสี่ ครับ
อืมอาการเป็นไงฮะ
คืออาการขึ้นบันไดแล้วมันเกิดอาการหน้ามืดจะเป็นลมอะครับ
อืมก็ประมาณสามปีที่แล้ว
ครับ
นั่นคืออาการที่บ่งบอกแล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปครับ คุณหมอว่าบอกหัวใจล้มเหลวครับ ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน
มีในเรื่องของโรคเบาหวานด้วยเป็นมานานหรือยังครับ
เบาหวานนี่ตอนแรกไม่ทราบครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามาตรวจในเส้นเลือดคือคุณหมอแกมาพบอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่ตัวเองรู้ว่าเป็นหัวใจ
ครับ
เป็นความไขมันในเส้นเลือดหัวใจตีบตัน
โรคประจำตัวมันส่งผลกระทบกับการที่จะเป็นโรคไตอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จริงๆก็ต้องต้องเรียนให้ทราบว่าเอ่อถ้าเราดูตามอุบัติการณ์อะนะคะไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือเมืองนอกก็ตามเนี่ยเอ่อเบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่สำคัญที่สุด
ครับ
อาจจะพูดได้ว่าคนไข้ไตวายเรื้อรังที่ล้างไตอยู่ในทั่วโลกขณะนี้เนี่ย
ครับ
ประมาณเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณหนึ่งในสามเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเบาหวาน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมัน ยิ่งถ้าไม่ทราบหรือได้รับการเอ่อหมายความว่าควบคุมได้ไม่ดีนัก ผลกระทบตรงนี้ก็จะมากกว่ากลุ่มที่ทราบและได้รับการควบคุมที่ดีกว่า
อืม รู้ไหมครับว่าโรคไตวายมันคืออะไรฮะ
ก็พอพอพอทราบบ้างครับว่าขั้นแรกหรือการที่ไตเราชำรุดเนี่ยมันก็เกิดการสึกกร่อนในร่างกายไปเยอะ
ครับ ครับหมอดูยังไงครับว่าจะใช้วิธีไหนในการรักษากับคนไข้แต่ละคนนะฮะ
การรักษาโรคไตวายจริงๆมีสามวิธีนะคะที่เราเรียกว่าการบำบัดทดแทนไต
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือการฟอกไตทางช่องท้อง ซึ่งคุณประวิทย์ทำอยู่ณขณะนี้
อืม อืม
อีกวิธีหนึ่งก็คือการฟอกละฟอกไตด้วยเครื่องเอ่อเครื่องไตเทียม
อืม
อีกวิธีวิธีที่สามก็คือจะเป็นกรณีของผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะหรือเปลี่ยนไตนะคะจริงๆน่าจะต้องถามว่าทำไมคุณประวิทย์ถึงเลือกการล้างหน้าท้องทำไมไม่เลือกการฟอกเลือดตอนนั้น
อืม ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ปิ่นแกถามจะฟอกทางที่โรงพยาบาลเลยไหมหรือจะเอาเป็นถุงหมอปิ่นแกเลย
ฮะ
ตัดใจว่าเราทำงานนี้ด้วยให้ให้ล้างที่บ้านดีกว่า จะล้างส่วนตัวเอง
ครับ อืม
คนไข้ส่วนใหญ่กลัวค่ะ เพราะว่าเวลาที่มาพบแพทย์และแพทย์บอกว่าคุณเป็นไตวายเรื้อรังนะ
ครับ
คุณต้องล้างไตไปตลอดชีวิต
ครับ
หมอให้คุณไปทำเองที่บ้าน
โอ้โฮนี่นี่ครับ
ทีนี้
เหมือน เหมือนโยนภาระให้คนไข้ความรู้สึกนะครับ
อ่า ทีนี้ทีนี้คนไข้ช็อกกว่าเดิมอีกค่ะแต่ถ้าคนไข้ได้มีโอกาสเอ่อได้เรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาอุปกรณ์เป็นยังไง
ครับ ครับ
หรือได้ลองจับหน้าตาจับอุปกรณ์ดู แล้วคนไข้ได้ลองทำเอง คนไข้จะทราบว่าจริงๆแล้วมันง่ายมาก
อื
นะคะ แต่ของคุณประวิทย์เนี่ยอาจจะว่าสุขภาพจิตพื้นฐานดี
ม ครับ
มี support ทางทางครอบครัวมีกำลังใจที่ดี
อืม
นะคะ
ถ้าอย่างนั้นเงื่อนไขของคนไข้ที่จะต้องเข้าทำการรักษาด้วยการล้างทางหน้าท้องนั้น มีเงื่อนไขยังไงไหมครับ?
ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเจอคนไข้ที่มีประวัติโชกโชน ถูกปืนยิงเข้าท้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
อ่าเราก็คะเนว่าคนไข้คนนี้ในช่องท้องเขาคงจะมีบาดแผลอาจจะมีพังผืดมีอะไรเยอะ หรือว่าคนไข้เคยมีลำไส้แตกลำไส้รั่วที่มีการอักเสบติดเชื้อเยอะกลุ่มนี้ก็มักจะไม่เหมาะแต่
อืม ครับ อืม
ถ้าเป็นผ่าตัดเล็กยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเคยผ่าเส้นติ่งแผลนิดเดียวหรือเคยผ่าคลอดของคนไข้ผู้หญิงนะคะแบบนี้หรือผ่าทำหมันเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ไม่เป็นข้อจำกัด
เวลาผ่าหรือเตรียมตัวเขาทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ?
ก็มีการเตรียมให้งดน้ำงดอาหารประมาณสักหกชั่วโมงก่อนมานะคะแล้วก็เป็นผ่าตัดเล็กค่ะฉีดยาชาคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆผู้หญิงทำหมันนะคะ
ครับ ครับ
นะคะแผลก็ประมาณนั้นตำแหน่งสัก สองสาม เซนใต้ใต้สะดือหรือตรงช่องท้องจะ
นิดเดียว
ค่ะ
แกผ่าตรงนี้ผ่าตรงหน้าท้องเราเลยแล้วก็
ผ่าไม่กลัวเหรอครับ?
แล้วก็ฉีดยาชาแล้วก็เออมันเหมือนจุกก๊อกเนี่ยยัดลงไปในนี้
ครับ โอ้โฮ พี่ประวิทย์เล่าเหมือนเรื่องสนุกเลยนะครับ <chuckles>
แล้วก็เป็นที่เปิดที่ปิด
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็เย็บแผลเก็บ
เหรอครับ?
ท่อนี้อยู่กับคนไข้ตลอดค่ะ
เหรอครับ?
มันจะมีส่วนหนึ่งของท่อที่เข้าไปข้างในที่คนไข้มองไม่เห็นนะคะแต่ว่าจะมีความยาวของท่อที่ออกมาจากผนังหน้าท้องภายนอกเนี่ยถ้าเทียบก็ยาวประมาณสักสักคืบกว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้เห็นแน่เพราะว่าเขาจะมีสายอันนี้ติดตัวอยู่
อืม ครับ โอ้ เหรอครับ? อื
นะคะเพราะมันจะเป็นทางที่เอาไว้ปล่อยน้ำยาเข้าออกเพื่อการล้างไตก็คือทางบริษัทน้ำยาเขาก็จะผลิตน้ำยามามันก็จะมีสายมีท่อคนไข้ก็เสียบจุก
ม ครับ
แล้วคนไข้ก็ปล่อยน้ำยาสมมติว่าอย่างตอนนี้
ครับ
นะคะคนไข้ก็ปล่อยน้ำยาของตอนเช้าออก
ครับ
นะคะคนไข้ก็ปล่อยน้ำยาใหม่เข้าแล้วคนไข้ก็ปิดปิดจุก
ปิดจุก
ค่ะแล้วก็ปลด
น้ำยาก็อยู่ในท้อง
ก็ปลดสายออกน้ำยาก็อยู่ในช่องท้องคนไข้
ทั้งวันเนี่ยมัน
มัน
ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงหกชั่วโมงจนกว่ารอบต่อไป
มันเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ไม่ป่องนี้มันก็ขึ้นมาเองเพราะ
อ๋อ มันก็จะดูอาการบวม ๆ นี่ครับ คุณประวิทย์ครับ และในแต่ละวันในการล้างอะครับ ทางหน้าท้องใช้เวลาล้างนานไหม?
รวมแล้วก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนิดๆนะ
ครับ
ก็ก็จะหมดจากการถ่ายเททั้งทั้งเทออกแล้วก็เอาเข้า
ครับ
ก็จะหมดตรงนั้น แต่ถ้าเราเกิดมีภาระที่จะออกไปธุระข้างนอก จะเว้นเว้นจากสี่ครั้งต่อวันก็เหลือสามครั้งนี้ก็ได้
อย่างที่พี่ประวิทย์บอกเมื่อกี้ครับ เราสามารถเว้นได้ไหมครับ ทำครั้งเว้นครั้ง ถ้ามันติดภารกิจจริงๆอะครับ
เราอนุโลมให้คนไข้ปรับเปลี่ยนตามวิถีการดำเนินชีวิตของคนไข้ได้บ้างแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่า ทำล้างสามหนทุกวันนะคะสมมตินานๆติดธุระเนี่ยเราประเมินกันว่าสมมติบังเอิญจะต้องไปข้างนอก
อืม
จะมาจอดรถแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำยาตอนติดไฟแดงหรือว่าจอดข้างทางมันก็คงไม่เหมาะ
อืมอาจจะไม่สะดวกนะครับ
มันจะกลายเป็นว่าน้ำในน้ำยาเนี่ยถูกดูดกลับ
โอ้โฮทำวันหนึ่งสี่ครั้งแล้วชีวิตประจำวันมันไม่ มันไม่ติดนู่นภารกิจนี่เหรอแล้วแบบมันต้องมาตั้งคอย
ก็คือตอนนั้นผมทำงานหนักเดี๋ยวนี้ก็เลยเขารู้ว่าผมเป็นนี่ก็เลยให้เบาเดินส่งหนังสือผมก็เลยมีเวลามื้อเที่ยงก็เลยนั่งทำอยู่ที่โต๊ะทำงานเอง
ทำ อืม อืม
ก็อาจารย์หมอก็เลยบอกว่าถ้ามีธุระงานหนักหรือจะเอาไปไหนเนี่ยก็พกพาไปได้
อืมครับ
ผมก็แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นคือก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วอยู่แต่บ้านอยู่แต่ที่ทำงาน
ครับ ครับ คุณหมอครับมันต้องเขาเรียกล้างถี่ขนาดนั้นเลยเหรอครับแล้วใช้เวลาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอครับ
โดยธรรมดาเราก็จะแนะนำพื้นฐานนะคะ ล้างวันละสี่รอบ
ครับ
นะคะ เหตุผลเพราะว่าการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมันใช้หลักการเหมือนกับ เอ่อเรียกว่าการแพร่หรือการออสโมซิสนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นของเสียมันก็จะค่อยๆซึมจากกระแสเลือดเราที่ไปเลี้ยงทางช่องท้องอะนะคะ ออกมาในน้ำยา
ครับ
ทีนี้ถ้าเราล้างแค่ถุงเดียวทั้งวันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับน้ำยาในในช่องท้องเราเนี่ยมันเต็มอิ่มละ
อืม
ด้วยของเสียที่มามันก็จะออกไม่ได้
การติดเชื้อล่ะครับเป็นปัญหาที่น่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวไหมคะ เคยติดไหมล้างมา
มีบ้างไหม
นาน
ไม่มี
ติดเชื้อ
เท่าไหร่
เลยครับไม่มีเลยล้างมาจะสองจะเกือบจะสามปีอยู่แล้วฮะ
เหรอครับ
ค่ะ
ก็ปกติ
อืม
ค่ะ
เพราะอาจารย์หมอแนะนำอยู่ตลอด
ครับ
บางทีในถุงเนี่ยต้องให้ดูว่าน้ำยาใสไหมขุ่นไหมมีอะไรในนั้นไหมแกแนะนำอยู่ตลอด
อา
การติดเชื้อเนี่ยมันมีปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ถ้าเรามองในเรื่องคนส่วนใหญ่จะกังวลแต่เรื่องของปัจจัยภายนอก เช่นว่าบ้านช่องห้องหอสถานที่ไม่สะอาด แต่ว่าปัจจัยอื่นที่ที่จะต้องระมัดระวัง เช่นคนไข้มีการอักเสบอย่างอื่น อาจจะในช่องท้องหรือนอกช่องท้องก็ได้ บังเอิญท้องเสียลำไส้อักเสบจากอาหาร
ครับ
ติดเชื้อปัสสาวะ ติดเชื้อทางปอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถไปทางกระแสเลือดแล้วทำให้เกิดติดเชื้อทางช่องท้องได้
ฟอกไตด้วยหน้าท้องเนี่ยครับสามารถทำไปเรื่อยๆ ตามอายุขัยเขาเลยหรือเปล่าครับหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนไปใช้เครื่องฟอกไตครับ
อันนี้แล้วแต่ผู้ป่วยค่ะถ้าตามการศึกษาของต่างประเทศเขาก็บอกว่าคนไข้ที่เริ่มล้างหน้าท้องไปเนี่ยเกิน
ครับ
หกถึงเจ็ด แปด ปีเนี่ยจะบางครั้งเนี่ยเยื่อบุช่องท้องจะมีการเสื่อมสภาพ หมายความว่าล้างล้างแลกเปลี่ยนของเสียได้ไม่ดีนัก แต่จากของเราเนี่ยเราก็เจอว่าเรามีคนไข้ที่ล้างหน้าท้องกับเรานานที่สุดตั้งแต่ปี สามสิบห้า กับปี สามสิบเจ็ด นะคะ
โอ้โฮหลายปีนะครับ
ก็ สามสิบห้า ถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบปี
ยี่สิบปีครับผมก็นึกว่าผนังหน้าท้องเก็บแต่ไขมันอย่างเดียวครับแหมไม่น่าเชื่อว่าทำงานได้ดีตั้งหลายอย่างนะครับ <chuckles> ครับพูดถึงวันนี้เราก็ได้รู้วิธีการทำอย่างไรให้ระมัดระวังเพื่อปลอดจากการติดเชื้อและก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณประวิทย์ชูธรรมนะครับและแพทย์หญิงอัมพรสกุลแสงประภานะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ และช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชีวิตของคุณประวิทย์ครับว่าในแต่ละวันนั้นเขาใช้ชีวิตอย่างไรและจะมีพยาบาลคอยแนะนำวิธีการล้างไตทางหน้าท้องด้วยครับไปติดตามกันครับ
ก่อนที่จะทำอุปกรณ์ที่คุณหมอสั่งมา คุณหมอสั่งที่สุดคือทำความสะอาดมือให้มากที่สุด
ขั้นตอนในการล้างช่องท้องเนี่ยก็เป็นการที่คนไข้หรือผู้ดูแลเนี่ยจะต้องเอาชุดน้ำยาล้างช่องท้องนะคะมาต่อขั้วเข้ากับบริเวณปลายสายล้างช่องท้อง
ไตวาไรตี้